จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเดินบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเราในวันนี้ขอฝากท่านผู้ชมสองสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณทั้งสองสูตรนี้แล้วนะคะก็เดินผ่านมาตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณเดินบนทั้งสองสูตรนี้แล้วนะคะผ่านมาสองงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมมาถึงงวดนี้ก็เป็นงวดที่สามนะคะคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการคำนวณสูตรในวันนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางเดินบนทั้งสองสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วสองงวดนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับสูตรคำนวณนี้เดินดีนะคะท่านผู้ชมเดินมายาวๆแล้วนะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันต่อนะคะแล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะสองสูตรนี้แล้วการคำนวณสูตรของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างแล้วก็สำหรับสองสูตรนี้ มีตัวเลขเด่นชนอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะท่านผู้ชมที่เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะพูดว่าสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเดินบนในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะ เอาหลักร้อยนะคะท่านผู้ชมบวกหลักร้อยครั้งที่สามนะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งสำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สามนะคะ สามศูนย์สามนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะในงวดนี้งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสามศูนย์สามนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าทั้งสองสูตรนี้แล้วนะคะเดินบนของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะเดินบนในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะท่านผู้ชม หลักร้อยบนนะคะเลขสาม สามบวกศูนย์นะคะก็ได้สามนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้าสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นเดินบนในสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามเลขสี่และเลขห้านะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นเดินบนที่เดินต่อในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามเลขสี่และเลขห้านะคะนี่คือเลขเด่นเดินบนที่เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่หนึ่งของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสามเลขสี่และเลขห้านะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเดินบนในสูตรคำนวณที่สองนะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะก็เริ่มมาตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งธันวาคมเหมือนกันนะคะ การคำนวณเลขเด่นในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนนะคะ เอาหลักพันสามครั้งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกสองบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม การคำนวณเลขเด่นในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะคะท่านผู้ชมออกรางวัลมาแล้วสามตัวบนนะคะ สามศูนย์สามนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนนะคะออกสามศูนย์สามในงวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม หลักพันสามครั้งนะคะหนึ่งคูณสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งเลขสามและเลขสี่นะคะท่านผู้ชม เลขหนึ่งเลขสามและเลขสี่นะคะนี่คือเลขเด่นเดินบนในงวดวันที่สามสิบนะคะธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสามและเลขสี่นะคะ ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับสองสูตรนี้แล้วนะคะเลขเด่นของเรานะคะที่เดินบนนะคะ คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขสามเลขสี่และเลขห้าและสูตรคำนวณที่สองนะคะคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสามและเลขสี่นะคะ สรุปนะคะการคำนวณเลขเด่นของเราทั้งหมดได้สี่ตัวเลขนะคะที่เดินบนในงวดวันที่สามสิบนี้นะคะ ได้เลขสาม สี่ ห้าและหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับสองสูตรเดินบนของเรานะคะแนวทางเก่านะคะที่เดินมาตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ชนตัวเลขสามและสี่นะคะท่านผู้ชม เลขสามและเลขสี่นะคะทั้งสองสูตรเดินบนของเรานะคะ สรุปนะคะเดินบนคำนวณได้สี่ตัวเลขเด่นนะคะเลขสามเลขสี่เลขห้าและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสี่ตัวเลขเด่นนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ